บางคนแพ้ให้กับอุปสรรค แต่บางคนเปลี่ยนอุปสรรคให้กลายเป็นพลัง และนี่คือเรื่องราวของจอร์จี้ มินุนกู ย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบสาม เขาเกิดอาการติดเชื้อที่ดวงตาที่ร้ายแรง ถึงขั้นต้องเข้ารับการผ่าตัด แต่ผลที่ตามมาคือเขาสูญเสียการมองเห็นไปตลอดกาล หลายคนคงคิดว่าอาชีพนักฟุตบอลของเขาน่าจะจบลงตรงนั้นแล้ว แต่มินุนกูไม่เคยคิดแบบนั้น เขายังเลือกจะทำสิ่งที่รักต่อไป ซ้อมต่อ เล่นต่อ สู้ต่อ แม้โลกของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว และในปี สองพันยี่สิบสี่ แสงสว่างก็กลับมาหาเขาอีกครั้ง เมื่อ Seattle Sounders ดึงเขาขึ้นไปเล่นกับทีมชุดใหญ่ เขาทำผลงานได้ดีกับต้นสังกัด จนถูกเรียกติดทีมชาติบูกินาฟาโซ เพื่อไปลุยศึกแอฟริกันเนชั่นส์คัพ สองพันยี่สิบห้า ทัวร์นาเมนต์ระดับทวีปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา มินุนกูไม่ได้ชนะใจแค่แฟนบอล แต่ที่สำคัญที่สุดคือ เขาชนะใจตัวเอง เพราะเขาไม่เคยยอมแพ้ แม้เขาจะมองโลกได้ไม่เต็มตาเหมือนคนทั่วไปก็ตาม